โอ้โห โอ้
ตายซะมึงอะ
โอเล มาเจอคนงามพี่ก็ถามจังหน่อยมาเจอคนงามพี่ก็ถามจังหน่อยโอ้แม่สาวน้อยมีแฟนแล้วไหม จะเอ๋ยจะบ้านน้องนั้นอยู่ไหน จะเอ๋ยจะบ้านน้องนั้นอยู่ไหนมีแฟนแล้วมั้งบอกพี่สักครั้ง
รถแรงนะ
โอ้โหเสียงแม่เนี่ย นี่เราคุณคนสวยมาด่าแม่ฉันทำไมนะเนี่ย
ไม่ได้ด่า
ฮะ
กูไม่ได้ด่ามึง
ไม่ด่าเลยมิ้นบอกเจ๊แม่เจ๊แม่อยู่อ่ะ
กูชม
ตอนนี้ชมเหรอ
กูชม
อ๋อประธานโทษพี่ไม่รู้ว่าเธอชม มันเป็นคำชมเหรอแปลว่าอะไรแปลว่าอะไร
เช็ดแม่ภาษาเขมรแปลว่า หน้ารอหน้ารัก
เจ็ดแม่ได้ กูเพิ่งรู้เนี่ย
เพิ่งรู้เหมือนกัน
งั้นเอางี้ไม่ต้องชมพี่ชมคนอื่นได้ไหมไม่เอาไม่เอา
โอเค
แม่เออเอา
โอเคเอามาเนี้ย
เจอเอ๋ยเจอน้องนางบ้านอยู่ไหนเจอเอ๋ยเจอน้องนางบ้านอยู่ไหนชมพี่ได้ไหมบอกพี่
ไม่ได้
ไปท่าเต้น
ไอ้เจ็ดทองไอ้เจ็ดทองเจ็ดทอง เจ็ดทอง
มึงด่าพ่อกูทำไม ฮะ
ด่าแล้วชัดเลย
กูไม่ร้องเลยนะถ้าร้องแล้วมึงมีปัญหานะ
มึงแม่มึงพ่อ คนอยู่พ่อแม่กูเนี่ย
กูไม่ได้พูดถึงพ่อถึงแม่มึงเลยสักคำหนึ่งนะ
ไอ้นั่นเจ็บพ่อเป็นพ่ออะไรอ่ะ
จะพ่อมึงรู้ไหมว่าแปลว่าอะไร
แปลว่าอะไร
คนดีจังเลยฮะ
โอ้ย เจ็บพ่อมันคนดีจังเลยฮะเออเวลามึงไปเขาเมกูได้ไปเจอหน้าอุ้ยพี่เจ็บพ่อ
ไม่ได้ มึงจะไปจู่ๆมึงจะเดินเข้าไปชมแบบพี่เป็นคนดีจังเลยฮะไม่ได้ไม่ได้ พูดอย่างนี้ไม่ได้ด้วยเพราะว่าสัพพนามเนี่ยไม่ใช่คนสยิน
อะไร แล้วกูก็ไปสวัสดีครับจิ๊ดแม่งเลยไหม
ไม่ได้ มึงไม่พูดอย่างนั้นไม่ได้
จริงเหรอ
เออเป็นที่เขาอยู่เหนืออยู่ใต้มึงไม่รู้มึงแยกไม่ออกอ่ะ
โอ้โห ไม่เจอมึงหลายคืนมึงกลับมากูไม่ชินตา
กูชินแต่กูชินตลอดชีวิตกูต้องเป็นแบบนี้นะแต่กูชิน
มึงเป็นอะไรอยู่ไม่ส่งเลยเนี่ยฮะ ฟังนี่แล้วกันภาษาเขมรพี่
กูปวดเยี่ยว
ฮะ ปวดเยี่ยวเหรอปวดเยี่ยวจริงปะเนี่ย งั้นดวงตาดวงใจกับพี่สักเพลง
มันเกี่ยวอะไรกันเนี่ย
แล้วน่าขึ้นมา
เกี่ยวอะไรกัน
เราให้แม่เขาฟังเพลงเนี่ย
ชมการเกี่ยวพร้อมๆครับ โอ้โห ลำทั้งมือทั้งเท้าเลยครับเป็นไงครับ
เอาขาลงลำแค่มือพอเท้าไม่ต้อง เดี๋ยวเร่งให้เดี๋ยวเร่งให้ เดี๋ยวเร่งให้
ไม่ต้องกูไม่ได้ปวดเยอะ
ดูขึ้นอีกรอบขึ้นอีกรอบขึ้นอีกรอบไม่ได้ขึ้นอีกรอบ
โอ้ยไม้ไม่รู้สักทีนึงนะ
นี่ไงพี่ร้องเนี่ย
นี่คนที่ตายเยอะ
เล่นเหมือนดึงเวลาแกล้งดำดงครับ
ไม้เล็ก
ดวงตาดวงใจขวัญละไทยสุดที่รักพี่ถอยพูดจาพาทีขวัญดีดวงจันทรา
โอ๊ย
อะไรทำไม
ตีต่ำนะ
ไม่ตีต่ำเลยวะ
โอ้โหร้องเสียงสูงร้องเสียงสูงปี๊ดสูงปี๊ด
ขอสูงๆหน่อยเพราะเสียงเขาสูง
เออ ตาย